ถามความรู้สึกกันหน่อยว่าผู้โชคดีของเรารู้สึกยังไงกันบ้างคะเริ่มจากคุณหมอนเลยค่ะ รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ไม่คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่ปลายปีขนาดนี้ขอขอบคุณทางโตโยต้าด้วยค่ะคุณอ้นล่ะคะ
วิดีโอหายไปไหน นะครับ วิดีโอหายไปไหนหมดเลย วิดีโอมันหายไปไหนหมดเลย สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ผมนะครับก็จะมา ดูคลิปผมนะครับเล่นๆไปนะครับไม่มีอะไรทำนะครับก็จะมาดูวิดีโอของฉันนะครับกดมา สักแป๊บนะครับ เฮ้ย เป็นอย่างนี้ไม่มี รูปภาพอะไรขึ้นเลย นะครับก็ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับหรือว่าผม
ทำในสิ่งที่สาว
ปิดหมด
ๆ ต้องการจะทำอย่างไร
ไอ้นั่นนะครับเดี๋ยวผมไปดูนะครับผม
สาว ๆชอบทำอะไร ปั่นจักรยาน
นะครับ นะ ก็เป็น เรื่องที่เสียใจมากนะครับ ว่ามี คนคนนึงอะมาบอกผมว่า เฮ้ย ทำไมวิดีโอของมึงหาไม่เจอ มึงเจอบล็อกหรือเปล่าลองมาดูนะครับ ไม่มีครับ ก็เป็นเรื่องที่ ร้ายนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้เสียใจมากนะครับก็ซึ่งไม่อยากทำอยู่แล้วนะ เมื่อก่อนนี่ แม่กูอยากลง YouTube อยากลง YouTube นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลงเลยนะครับก็ขออภัยนะครับ ก็ช่องผมเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ ก็ ช่องผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับMR.CZA. Channel นะครับ ก็ข่าวร้ายนะครับของ คุณโดน Channel นะครับโทรศัพท์เขาพังซึ่ง ทุบ
กูทุบกูทุบ
แตก นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับถ้าใครดูจบแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ
ทนไม่ไหว กูทุบเองเลย
ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปเรื่อยๆไปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ
ไม่ต้องติดตามกูก็ได้
สำหรับวันนี้นะครับก็ บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
แดงชอบดื่มเหล้าบอยชอบดื่มน้ำ
เย่ โย